อ๋อไม่
โอเคกูเล็งเข้าได้แต่กูไม่
ลงพัน <laughs> โบม่วงโบฟ้าอยู่นี่นะ
โอเคเอาโบฟ้า
โอเคได้โบทองแล้ว
ควยกูเอาม่วง อยู่ไหนไอ้สัตว์เอามา
มีเลเซอร์ด้วยนะ
อยู่นี่อยู่นี่
ไปปะเดี๋ยวจำให้ไป
เอาปะล่ะ
ไปเด็
เอาเดี๋ยว
ไปเด็ ปะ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 
ไอ้เหี้ยมันจำกลับ
เฮ้ยเฮียดิ
อีเลฟเต็ดกู
108โอเค
ไม่มีอะไรเลย แต่มีนี่ เสร็จกู
ติ๊กเองเก็บเอง
เก็บเอง
นักเลงพอ
นั่นเองพอ
พาม
เอาสองตัว
มึงยืนอะไรอ่ะ ตาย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 เอ้ยพี่อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น
จี๊บ
เอ้า
มีคน
มีเหรอ
ก็มีคน
อย่างนี้นี่เอง
เฮียบอกกันไม่ทัน แล้วพี่กูวิ่งไปครึ่งหนึ่งเลยสัส
<laughs> กวาบเลยสัตว์ หมุนไปสองรอบ
เป็นไงเป็นไง
เกิน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่บนนี้อยู่บนนี้
กูปีนกูปีนกูปีนสู้กูปีนสู้กูปีน
ไม่รู้มันโดด
ไหนวะ
สู้
มันโดดลงปะวะ
กูปีนกูปีนถึงยอดแล้วไม่เห็นใครเลย
มันโดดมา
ฮัลโหล
พอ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 แล้วพอแล้ว
เขาแตกเขาแตก
น็อกตาย
เขาแตก
โอ้โหแล้วไม่สเปรย์เกาะมาเยอะเหี้ย
สุดท้ายมันก็ได้เปลี่ยน
เออเหมือนพวกกูตอนเล่นกับมาต้อยสั่ง
30แบต ไม่ได้เล่น
อุ้ยเหมือนกันเลย